นี่คือร้านบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างและอาหารเกาหลีที่เมนูเยอะมากๆค่ะ ทั้งหมดเนี่ยห้าสิบกว่าเมนูสามารถกินได้ไม่อั้นเลย จะหมูย่างเนื้อย่างซีฟู้ดอาหารเกาหลีไก่ทอดเกาหลีกิมจิสลัดมาร้านเนี้ยคือได้กินครบเลยค่ะ โดยร้านนี้นะคะเขามีชื่อว่าแนแนบาร์บีคิวหรือบางคนเรียกว่า Nene Korean BBQ Buffet วันนี้นะคะแพรทานแบบหัวละสี่เก้าเก้าค่ะ ที่ร้านเขาจะใช้เตาถ่านกับตะแกรงแบบนี้ ส่วนทางด้านนี้นะคะจะเป็นรายอาหารในบุฟเฟ่ค่ะ ในไลน์จะมีหมูให้เลือกหลายอย่างเลยนะคะ มีทั้งหมูสามชั้น หมูสันคอ แล้วก็จะมีพวกหมูสามชั้นหมักโคชูจังด้วย ส่วนทางด้านนี้นะคะจะเป็นหมูหมักซี่โครงหมักหมูสไลด์สันคอ แล้วก็พวกเนื้อไก่หมัก และพอตักเนื้อเสร็จนะคะ เราก็มาดูบาร์ผักกันต่อ ในบาร์ผักก็คือมีผักให้เลือกหลายชนิดเลยค่ะ มีทั้งพวกผักกาด เห็ด พริก กระเทียม ที่สำคัญมีใบงาให้ตักด้วยนะคะ และทางด้านนี้นะคะ จะเป็นกิมจิกับผักดองแบบต่างๆ แพรชอบตักกิมจิเอาไว้ทานตัดเลี่ยนค่ะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ จะเป็นพวกน้ำจิ้ม มีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเกลือพริกไทยแล้วก็น้ำมันงาให้ด้วย ส่วนโซนนี้นะคะ จะเป็นโซนสลัด มีน้ำสลัดให้เลือกหลายอย่างเลยค่ะ และถ้าใครชอบทานไก่ทอดนะคะ มาที่นี่คือไม่ผิดหวังค่ะ ที่นี่เขาจะใช้ปีกบนกับปีกกลางมาทำ ดังนั้นพอเย็นแล้วมันก็จะไม่แข็งนะคะ ถัดมาเป็นโซนซุปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นซุปกิมจิ ซุปกิมจิที่เนี่ยรสชาติดีมาก ใส่กิมจิมาแบบเน้นๆเลย ส่วนทางด้านนี้นะคะ เป็นซุปมิโซะ ให้สาหร่ายมาเยอะเหมือนกันค่ะ โดยบุฟเฟ่ต์เนี้ยไม่ได้เป็นบุฟเฟ่ต์แค่ปิ้งย่างนะคะ ก็จะมีอาหารเกาหลีให้เลือกหลายอย่างเลยค่ะ ทุกอย่างก็คือเสิร์ฟในที่อุ่น สามารถตักทานแบบร้อนๆได้เลย ส่วนผัดจับแชของที่นี่นะคะ น้ำมันไม่ค่อยเลี่ยน แล้วก็ไม่ฉุนน้ำมันงาจนเกินไป ส่วนทางด้านนี้นะคะ จะเป็นพาจอนกับกิมจิจอน จะเป็นแพนเค้กเกาหลี หรือบางคนจะเรียกว่าพิซซ่าเกาหลีก็ได้ค่ะ และในบุฟดีนะคะ ไม่ได้มีแค่ไก่ทอดค่ะ เมนูทอดๆอย่างอื่นก็มี มีทั้งเกี๊ยวซ่าทอด ตอกทอดก็มีนะคะ และเมนูที่อยู่ในตู้นะคะ ก็จะเป็นเมนูข้าวค่ะ ตัวที่อยู่ในกล่องจะเป็นข้าวหน้าไก่กรอบซอสมายองเนส ส่วนอีกอันนึงจะเป็นข้าวผัดกิมจิเสิร์ฟคู่กับไข่ดาว หลังจากที่กินไปคร่าวๆนะคะ แพรก็ต้องเบรกก่อนแล้วกลับมาย่างเนื้อต่อ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะจุกซะก่อนนะคะ อันที่กำลังย่างอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นหมูสามชั้น พอย่างพอสุกนะคะ เราก็จะใช้กรรไกรตัดเขาเป็นชิ้นๆ เสร็จแล้วนะคะ แพรก็จะเอามาโปะบนข้าวแบบนี้ จากนั้นก็ราดซอสซัมจังลงไป แต่ถ้าใครไม่เน้นข้าวนะคะ จะเอามากินคู่กับใบงาใส่กิมจิแบบนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะ แพรก็จะเริ่มย่างหมูสามชั้นหมักโคจูจังค่ะ ตัวนี้แนะนำให้ย่างแยกกับตัวอื่นนะคะ เพราะว่าเขาจะทำให้ตะแกรงไหม้ พอย่างเสร็จนะคะ เราก็ต้องเปลี่ยนตะแกรงเลย เขาหมักมาค่อนข้างเข้มข้นนะคะ กินคู่กับผักสดก็อร่อยแล้ว ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นหมูหมักซอส ตัวนี้เนื้อนุ่มมาก มีรสชาติหวานนำนะคะ แนะนำให้เอามาย่างให้สุกกินคู่กับน้ำมันงา แล้วก็ผสมกับเกลือนิดนึง แค่นี้ก็ลงตัวแล้วค่ะ และตัวนี้แบบ สี่เก้าเก้า นะคะ เขาจะมีโปรได้เนื้อออสด้วย แต่ได้เนื้อออสทั้งหมด สาม เมนูเลย นี่ก็จัดมาลองอย่างละหนึ่งที่เลยค่ะ ตัวแพรนะคะจะชอบย่างให้พอสุกค่ะ เสร็จแล้วกินคู่กับซอสซัมจัง แค่นี้ก็ฟินแล้ว และที่ชอบอีกอย่างหนึ่งของบุฟนี้นะคะ ก็คือเขาจะมีเมนูซีฟู้ดให้เราเลือกหลายอย่างเลยค่ะ มีทั้งกุ้งหมึกหอย แถมยังมีน้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้จิ้มด้วย ดีงามมากๆเลยค่ะ และนอกจากอาหารเกาหลีในไลน์ที่เราสามารถตักเองได้นะคะ เขาจะมีเมนูเกาหลีที่สั่งจากในเล่มได้ด้วย อันนี้จะเป็นไข่ตุ๋นเกาหลีค่ะ เนื้อเด้งมากๆ ส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นเมนูบิบิมบับค่ะ หรือว่าข้าวยำเกาหลี เวลากินแล้วก็ราดซอสลงไป เสร็จแล้วก็คลุกให้เข้ากันแบบนี้ได้เลย พวกเมนูเส้นๆก็อร่อยนะคะ อย่างอันนี้เป็นจาจังเหมียนค่ะ ก่อนกินแล้วก็คลุกให้เข้ากันแบบนี้ เส้นฉ่ำซอสมากๆ แต่ถ้าใครชอบเผ็ดๆนะคะแนะนำให้สั่งเป็นมาม่าเกาหลีไก่ spicy เลย รสชาติจะเผ็ดนำแต่ไม่เผ็ดเกินไปนะคะ แต่ถ้าใครชอบทานแบบโซนร้อนๆนะคะแนะนำให้สั่งเมนูรามยอนเลยค่ะ เขาจะต้มมาให้พร้อมทานแบบนี้เลย และในบุฟนะคะจะไม่รวมเครื่องดื่ม ถ้าใครต้องการเครื่องดื่มแบบ refill นะคะ เพิ่มแค่ ห้าสิบ ก็ได้เครื่องดื่ม refill แบบไม่อั้นเลย หรือใครไม่เน้นดื่มเยอะนะคะ จะสั่งเป็นแบบแก้วๆก็ได้ ที่ร้านเขาไม่ได้บังคับนะคะ หลังจากที่จัดปิ้งย่างกับอาหารเกาหลีเสร็จนะคะ เราก็มาจัดของหวานกันต่อ ในบุฟนะคะจะมีไอศครีมแล้วก็ผลไม้สด สามารถตักทานเองได้ไม่อั้นเลยค่ะ โดยแตงโมนะคะเขาจะหั่นเป็นชิ้นพอดีคำทำให้ทานง่ายที่สำคัญเม็ดไม่ค่อยเยอะด้วยนะคะ สรุปโดยรวมนะคะก็คือเป็นร้านที่คุ้มมากๆ มีทั้งหมด สาม สาขา พระรามสี่ รัชดา แล้วก็บางกะปิเลยค่ะ